ดูหน่อยเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิด
ครับ
เราก็ยังคงเดินหน้าแล้วก็ทำอยู่ฝ่ายเดียวค่ะ
ฮะ
ฝั่งนั้นเขาก็ไม่เห็นจะมาช่วยเก็บ
ยังไม่มาอีกเหรอ
ยังไม่มาและสิ่งที่เราเจออะไรบ้างอีกกี่ทุ่นช่วงหน้าเอามาให้ดูค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยโครงการสื่อสารรอยยิ้มของแผ่นดินโดยมุ่งเผยแพร่พระราชปณิธานในการอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและส่งเสริมชุมชนผ่านกิจกรรมต่างๆซึ่งจะประทับอยู่ในหัวใจของพสกนิกรทั่วประเทศ
เราก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของการตามรอยพระราชกรณียกิจนะครับไปในสถานที่ต่างๆ สิ่งหนึ่งที่เราอดจะกล่าวถึงไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฉลองพระองค์ การออกแบบชุดไทยพระราชทาน เราได้มีโอกาสมาสืบสานแล้วก็บอกเล่าแล้วก็เผยแพร่คงจะทำให้ทุกคนได้รู้สึกเหมือนเราก็คือซาบซึ้งแล้วก็ภูมิใจ
ติดตามโครงการรอยยิ้มของแผ่นดินที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาทุกช่องทางข่าวสารของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ราชบุรี เมืองโอ่ง เมืองอาร์ต จิ๋วแต่เจ๋วปอปีเจ้า